หมาเห่าหมาหอนแหละพี่น้องเอ้ยสงสัยหมามันตกใจ <laughs> แม่ใหญ่บุญนภาเราเฮ็ดอิหยังตะคุ่มตะคุ่มอยู่หั่น <laughs> หมาว่า มันคือเห่าจ่อมาจ่อมาเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยหมาก็ได้ หมากัดหัวซะนะ <laughs> อันนอกจากโง่ก็ยังเป็นหมาอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศบ้านสวน <coughs> บรรยากาศบุญนภาบ้านสวนยามเย็นจ้ะทุกคน นี่แหละค่ะ บ้านเล็กในป่าใหญ่ นี่แหละค่ะ ก็จะประมาณนี้จ้า อาณาเขต บ้านเล็กในป่าใหญ่กลางคืนก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง ค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะกลางค่ำกลางคืนก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวนภาสิพามาเบิ่งอันนี้ได้จ้ะพี่น้องหกหกได้สิเหยียบหัวงูอยู่บ่จัก เดี๋ยวนภาสิพามาเบิ่งอันนี้ได้จ้ะเพชรเจ็ดสีนภาสิเอามาตากหมอกไว้ได้จ้ะพี่น้อง นภาจะฮะ โอ้ยมีมันก็หาไม่เจอแล้วมันค่ำแล้ว ดูกระได อันนี้นะคะพี่น้องอันเดือนอีเกิงได้จ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดือนอีเกิงสิขึ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนภากันสิพามาเบิ่งอัน เพชรเจ็ดสีนภาเอาเพชรเจ็ดสีมาตากหมอกไปเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยนภาเปลี่ยนกระถางมือนี่จ้ะนภาเปลี่ยนกระถางแล้วจ้ะตอนแรกน้องเพิ่นอยู่ในกระถางแปดนิ้วเนาะกระถางแปดนิ้วและต้นไม้เพิ่นใหญ่นะจ๊ะทุกคนรากก็ทะลุออกมาหมดแล้วค่ะ พอรากทะลุออกมาก็เหมือนประว่าน้องหาอาหารบ่ได้หลายเนาะจ้ะหรือบ่อัน อัน อันบ่น่านงามนะแม่จ้ะพี่น้องจ้ะน่านงามหลายนะภาก็เลยเปลี่ยนกระถางอีกสันเด คือแบบว่าต้นไม้มันไม่สมดุลกับกระถางนะคะทุกคนต้นไม้ต้นใหญ่มากต้นไม้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เซน แต่ว่ากระถางแปดนิ้วจ้ะซึ่งมันเป็นไปบ่ได้มันบ่ใส่จ้ะมันบ่ใส่ <laughs> มันบ่ใส่จ้ะพี่น้องนภาก็เลยมาเปลี่ยนอีกสันเดพี่น้องมาเปลี่ยนเป็นสิบนิ้วบัดนี้จ้ะ นี่แหละค่ะนภามาเปลี่ยนเป็นสิบนิ้ว อันตอนแรกก็ตั้งไว้ในห่มนี่จ้ะ ตั้งไว้ในร่มน่ะเหมือนต้นไม้เขาโน้มหาแสงเนาะ อันรูปทรงก็ไม่งามเด้ค่ะพี่น้องอืมรูปทรงไม่งามนภาก็เลยจะเอามาตากน้ำค้างไว้วันนี้เนาะก็เลยจะเอามาตั้งไว้เจาะขอไว้ตรงนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะตั้งไว้กับดงบอนนะดงบอน อ่าพวกแบ็ค หลายๆแบ็คนะคะอืม มารีฟีเซนต์พวกลาวาไว้ลาวาเออไม่ใช่อหยังเกาะพวกอัน ดำดำลาวาชมพูเนาะจ้ะ มะม่วงนะคะก็มีอุ้ยมีหลายอันไฮบริดไซรอปมีหลายอันแล้วเด้จ้ะนภาก็ซื้อเรื่อยๆนะคะทุกคนจักแม่นอีหยังเนาะค่ะนภาก็ได้เออ ซื้อเรื่อยๆค่ะ มีหยังเนาะคือค่ะคือคือคำมืดแล้ว สิว่ามีหยังนภาแล้วมาจมอีหยังอยู่นี้ปะสิว่า คุณนะพี่น้องจ้ะ อันนี้ อันนี้เอ่อของลูกค้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศได้จ้ะทุกคนนี่นี่ลูกค้าเพิ่นอยู่ต่างประเทศได้เพิ่นซื้อนี่จ้ะ อ่าเดี๋ยวนภาจะต้องส่งท่านว่านภาต้องขุนให้น้องเขางามๆก่อนธันวาได้จ้ะก่อนเจ้าของเพิ่นสิมาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสั่งตรงมาจากต่างประเทศเลยสองต้นนี่จ้ะแล้วก็จะมีอีกหกเจ็ดต้นนะคะประเทศมาเลเซียค่ะ เนี่ยค่ะ ที่สวนส่งออกได้แล้วนะคะทุกคน จองอ่าเพชรเจ็ดสีแปดต้นจ้ะประเทศมาเลเซียเนาะ ท่านไหนที่ยังพอมีกำลังนะคะทุกคนเพชรเจ็ดสีเนี่ยเก็บได้เก็บนะจ๊ะเพราะว่า เอ่อถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเนาะนภาแนะนำซื้อต้นใหญ่จ้ะซื้อต้นใหญ่แบบว่ารอดตายแล้วเนาะต้นเล็กๆจะดูแลยากนิดหนึ่งเด้อเพชรเจ็ดสีจ้ะ เป็นไม้ปราบเซียนจ้ะหดน้ำหลายก็บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องใส่ฝุ่นหลายก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายก็บ่ได้จ้ะตากแดดหลายก็บ่ได้ค่ะตากฝนตายมาบเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เอาใจยากยาก กลัวนภาสิมาประสบผลสำเร็จนี่โอ้ยล้มลุกคลุกคลานตายหลายต้นจ้ะพี่น้องบ่ต้องเว้าตายหลายเหงาว่าซั่นเถาะจ้ะกลัวว่าสิฮู้พิธีอันการเลี้ยงเนาะจ้ะสำหรับเพชรเจ็ดสีเนาะจ้ะถ้าท่านใดอัน <laughs> อันเลี้ยงบ่ตายปลูกบ่ตายแบบปลูกใหม่ๆบ่ตายนั่นอันแซ่เป็นประสบการณ์นี่เด้อจ้ะทุกคน <laughs> เฮ็ดจังไดคือบ่ตายแต่ว่าสำหรับบุญนภานี่ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกตายจนหมดเงิน <laughs> โอ้ยเอออัน อันตายแล้วตายอีกตายดูหลายจนเบิดเงินน่ะพี่น้องเอ้ยจ้ะ แต่ว่าซุมื้อนี่บ่ตายแล้วจ้ะต้นน้อยๆก็บ่ตายแล้วเพราะว่าฮู้วิธีแล้วเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ อันกลางค่ำกลางคืนก็บ่ได้นอนเด้พี่น้องเป็นคือกันอยู่บ่ <laughs> อันมาหาเด้ค่ะพี่น้องมาหาส่องสอดส่องสายตาอุ้ย ร้อนเด้ค่ะพี่น้องเอ้ยอันงูหลายหลาย เนี่ยเฮาก็สิมาสอดส่องสายตาว่าอัน อันนี้ก็คือลานะลาน้ำค้างนะคะทุกคนนี่นี่ถ้าเป็นแนวนี้พี่น้องนี่ตัดใบถิ่มเลยเด้อ เขาเรียกว่าลาน้ำค้างเนาะ ตากบตาเขียดตากุ้งตาเสืออีหยังกะว่าไปเนาะจ้ะเนาะแต่ละคนก็เอิ้นบ่คือกัน แต่ว่ามันสิมียาอันนึงเด้อค่ะพี่น้องสำหรับใบบอนเนาะ บอนบางต้นบางชนิดก็ไม่สามารถใส่ยาได้นะคะทุกคน บ่สามารถพ่นยาได้เด้จ้ะพี่น้อง ใบอันใบใหม่ใบลวกเบิดจ้ะ แต่แต่เป็นเอ่อยาอ่าชนิด อีหยังก็โบคุมใบคุมนี่คือว่าใส่ได้อยู่เด้อจ้ะ ใส่ได้อยู่จ้ะ สำหรับฉีดบอนเนาะจ้ะเนาะอืม โอ้ยค่ำมืดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะแล้วพาก็แวะมาเหมาม้อยให้เบิ่งนะจ้ะซ้ำนี่ล่ะจ้ะ แวะมาเบิ่งอันเพชรเจ็ดสีจักหน่อยจ้ะแวะมาเบิ่งเพชรเจ็ดสีจักหน่อยอันต้นนี้กระถางสิบห้านิ้วได้จ้ะพี่น้องนี่เพราะว่าเป็นต้นใหญ่หลายเนาะจ้ะเนาะไซส์ตั้งแม่เลย คือแบบไซส์ตั้งแม่เลยต้นนี้ใหญ่ซ้ำแม่เลยจ้ะ เบิ่งใบอวบขนาดเลยจ้ะสีกัดตั้งแต่หลอดบ่ทันอันนั้นพุ่นจ้ะ นี่ค่ะไซส์ตั้งแม่เลยเนาะต้นนี้กระถางสิบห้านิ้วค่ะทุกคนซ้ำเข่งจ้ะซ้ำเข่งจ้ะ เท่ากันโอ้ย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 บ่ไหวบ่ไหวพี่น้องโอ้ยกิ้งกือหลาย โอ้ยโอ้ยแค่นี้ก่อนพี่น้องแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน โอ้ยตกใจใจหายใจคว่ำ